สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวศิรินยาช่างเครื่อง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/6โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาขอกล่าวขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ทำให้ดิฉันมีวันนี้ได้ค่ะ ดิฉันต้องขอขอบคุณคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า และญาติผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะคะ ที่ช่วยอบรมสั่งสอนดิฉัน ขอขอบคุณคุณครูอาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ที่ทำให้ดิฉันมีความรู้ สามารถนำมาใช้ในการศึกษาต่อได้ และขอขอบใจเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ช่วยคำปรึกษาต่างๆ เป็นที่พึ่งต่างๆ ให้ดิฉันได้ค่ะ สุดท้ายดิฉันต้องขอขอบคุณพี่ๆที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรีนะคะ ที่เป็นรุ่นพี่ที่ดีมาก และคอย take care น้องๆตลอด ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกคนมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ